คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ช่วงเวลาที่ได้มีคุณในชีวิต ช่างเป็นอะไรที่ดีต่อใจเขามาก เอามาดูเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นอะไรที่แบบดีต่อใจเขาจริงนะ เอ่อ คุณกับเขาอาจจะเคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน เคยสนทนากัน หรือก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ณปัจจุบันอยู่นะคะ คุณเป็นอะไรที่แบบฮีลใจเขานะคะ อย่างเช่นเขาเหนื่อยมาจากข้างนอกเขาเครียดมา เนี่ย แต่การที่ได้คุยกับคุณสัมผัสคุณเนี่ย มันเหมือนเขาได้รับพลังงานดีๆจากคุณนะคะ บางคนตอนนี้อาจจะมีเรื่องงอนหรือไม่เข้าใจกันเนาะ เขาก็อยากที่จะดีนะคะกับคุณ หรือไม่งั้นก็คือว่าตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดนะคะ หลายหลายเรื่องมันหนักเนาะ เขาอาจจะอยากพาตัวเองอะมาอยู่ใกล้คุณให้คุณแบบได้ดูแลหัวจิตหัวใจเขาหน่อยนะคะ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่ประเมินคุณค่าตัวเองค่อนข้างต่ำนะคะ เอ่อ ไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าตัวเองคู่ควรกับการที่จะได้รับสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ จากใคร จากใครเนาะ ตอนที่อยู่กับคุณเนี่ย คุณก็ทำอะไรดีๆกับเขามากนะคะ มี มีข้อ เอ่อ ข้อสงสัยในใจเขาเหมือนกันว่า เอ้ย เขาคู่ควรในการที่จะได้รับสิ่งดีขนาดนั้นจากคุณเลยหรอนะคะ เอ่อ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบเขาก็ซาบซึ้งนะ แล้วก็ดีต่อใจ แต่มันมีจุดนิดนึงค่ะ เวลาที่เขารู้สึกว่าคุณให้เขามากมาค่ะ แต่ว่าเขาไม่มีกำลังอะไรที่จะได้ให้คุณเลยอ่ะ มันมีการที่เขาแบบว่า ฉันไม่คู่ควรกับการได้รับสิ่งนี้จากเธอนะคะ หรือไม่งั้นตอนเนี้ยเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขารู้สึก เฟล นะคะ เช่น เครียดกับงาน โดนเจ้านายด่า โดนอะไรอย่างเงี้ยที่เขารู้สึกขาดความภาคภูมิใจ เชื่อมั่นในตัวเอง ประเมินคุณค่าตัวเองต่ำ ต่ำต้อยด้อยค่าอย่างเงี้ยเนาะ เขาอาจจะแบบอยากจะพาตัวเองมาพักใจใกล้ๆคุณนะคะ และก็มีกรณีแบบนี้เหมือนกันค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยมอบอะไรดีๆให้กับเขาอย่างมากมายเนาะ คุณอาจจะให้เขามากให้จนตัวเองเหลือแบบตัวนิดเดียวด้วยก็เป็นได้นะคะ อืม ตอนนี้บางเคสบางกรณีคุณอาจจะไม่ได้คุยกัน คุณอาจจะห่างกัน คุณอาจจะเรียกคุณค่าในตัวเองกลับคืนมานะคะ มันทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมตอนที่ฉันมีเธออยู่ ฉันไม่ดูแลเธอเนาะ ก็คือมัน มันเป็นพลังงานรวมนะคะ มันจะอ่านได้แบบกว้างๆ ซึ่งมันก็ มันก็ไม่ได้ resonate นะคะ เข้ากับทุกคนไม่รู้ว่านะคะ เป็นเรื่องของใครเนาะ ถ้าหากอยากได้เป็นเรื่องของตัวเอง ทักเข้ามาได้ ไม่ต้องอินนะ แบบเอ้ย นู่นนี่นั่นอะไร ไม่ได้อยากรู้ <laughs> นะคะ ไม่ได้อยากรู้ เออ นะคะ ถ้าอยากให้รู้ อ่ะ ถ้าอยากให้เป็นเรื่องของตัวเอง อยากได้พลังงานของตัวเอง ก็ทักเข้ามานะคะ เขาคิดถึงค่ะ บทเพลง หรือคิดถึงเสียงคุณ หรือคุณกับเขาอาจจะเคยส่งบทเพลง ให้กันนะคะ หรือไม่งั้นก็คือตอนนี้เขาอาจจะได้ยินเพลงที่ อาจจะไม่ใช่เพลงที่คุณส่งให้กันก็ได้ แต่เป็นเพลงที่แบบฟังแล้วรู้สึกเหมือนเรื่องราวของคุณกับเขาอะค่ะ มันก็มีใจที่นึกถึงหรือคิดถึงคุณนะคะ เขารู้นะว่าคุณนะคือสิ่งที่มีค่า และเป็นสิ่งที่พิเศษ รวมไปถึงช่วงเวลาที่ได้มีคุณมันเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษ และก็ดีมากๆ จะบอกว่าที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ สำหรับใครบางคน ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อืม ย้ำเสมอ แรนดอม คือสุ่ม สุ่ม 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 นะจ๊ะ สุ่มที่ไม่ใช่สุ่มไก่ อย่าอินกันเยอะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณเลยนะคะ มันมีอารมณ์ที่เขา อยากจะมาเอ่อใกล้ชิด สัมผัสคุณนะคะ มีช่วงเวลาได้อยู่กับคุณตามลำพัง สองต่อสอง หรือคุณกับเขาอาจจะเคยมีโมเมนต์นี้ด้วยกัน แล้วเขาคิดถึงช่วงเวลานั้นแบบ มากๆเนาะ ถ้าบางคน เออ ไกลกันแล้ว ไม่ได้คุย เลิกกันไป อะไรก็ตามแต่เนี่ย เขาแอบแบบสงสัยอะค่ะว่า คุณเป็นแบบมีโมเมนต์พิเศษพิเศษ กับใครที่ไม่ใช่เขาแล้ว หรือเปล่านะคะ อืม บางคนมีเรื่องค้างคาในใจ ที่ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้เคลียร์นะคะ ก็อาจจะอยากมาคุย อยากจะมาเคลียร์กับคุณนะ นะคะ สิ่งที่มันค้างอยู่ในใจ อะไรที่ไม่เคยพูด ก็อยากจะพูดให้คุณได้รับรู้เนาะ บางคนที่ไกลกัน เขาอยากจะ เดินทางมาหาคุณ ก่อนที่คุณน่ะ จะไปไกลจากเขาซะก่อน จะโบยบินไปจากเขา บางคนตอนนี้คุณเป็นอิสระจากเขา คุณไปใช้ชีวิตตามหัวใจตัวเอง เขารู้สึกว่า เขากลัวว่าเขาจะแบบ ไม่สามารถไล่ตามคุณได้ คุณจะไปไกลจากเขา หรือบางคนไม่ได้มีประเด็นนะคะ แต่อาจจะเป็นแค่แบบ เขาอาจจะยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากนะ แต่ว่าคราวเนี้ยตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรตามเสียงหัวใจตัวเอง คิดยังไงรู้สึกไงนะคะ เขาก็จะทำออกมาให้คุณได้เห็นและรับรู้ถึงความรู้สึกของเขาเนาะ อีกอันหนึ่งนะคะ ใครบางคนในที่เนี้ยเขารู้สึกว่า ต่อให้เขาอาจจะอยู่สังคมรอบข้างแล้วเขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่กับคุณเขาเป็นอิสระเขารู้สึกเป็นตัวของตัวเองมาก โดยที่ไม่ต้องแบบเดินตาม เดินตามคำสั่งของใครอ่ะ เออ นะคะ อยากจะมาใช้เวลากับคุณมากๆเลยนะเอาจริงๆคุณมีทั้งแบบความเป็นคู่ ความเป็นเพื่อนที่ดี ความเป็นแบบคู่คิดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอยากจะมารู้จักสังคมของคุณ ครอบครัวของคุณ เพื่อนฝูงของคุณด้วยนะนะคะ หรืออยากจะมาใช้เวลากับคุณ บางคนถ้าเลิกกันไป ห่างกันไปมีประเด็นเนี่ย อย่างน้อยที่สุด เขาก็แบบอยากจะกลับมาคุยกันดีๆกับคุณ จะได้ไหม แบบเพื่อนก็ยังดีนะคะ Miracle. I'm praying for a miracle that somehow our path will cross again. เขาบอกว่ามันมีการมีการที่แบบร้องขอปาฏิหาริย์ว่าทำให้เราสองคนนะคะ ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเนาะ You still hold the key to my heart. เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เป็นคนเดียวที่ถือกุญแจที่เข้าไปไขหัวใจเขาได้ประมาณว่าคุณเป็นคนเดียวที่เขาอนุญาตให้เข้าถึงใจนะคะอาจจะไม่ใช่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ทุกคนจะเข้าใจในความเป็นเขาเนาะ I wish we could talk about everything. บางคนมีเรื่องคาใจไม่ได้เคลียร์เขาหวังว่าเราจะได้คุยในสิ่งที่ค้างคาในใจได้เคลียร์กันนะคะแล้วก็ You were my best kept secret feelings because I was afraid of being judged. บางคนนะอาจจะกลัวคำตัดสินของคนอื่นคำพูดของคนอื่นเขาบอกว่าคุณเป็นสิ่งแบบเหมือนแบบเป็นเหมือนความลับในใจอะค่ะ ที่เขาบางทีก็ไม่กล้าให้คนรอบข้างหรือเปิดเผยให้ใครได้รับรู้ อาจจะกลัวการโดนตัดสินจากคนอื่น เช่น คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่ไม่เหมาะกันนะคะ กรอบสังคมประเพณีหรือบางคนอาจจะมีเอ่อคนของใจอะไรแล้ว คนคนในชีวิตเราอะไรก็ตามแต่ หรือไม่งั้นก็คือเขาอาจจะเป็นแค่คนที่แบบแค่กลัวที่จะยอมรับเอ่อกลัวความรักอย่างนี้ก็ได้นะคะ กลัวการที่จะแบบต้องรู้สึกเจ็บหรือถูกปฏิเสธก็เลยเลือกที่จะเก็บมันไว้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่รู้เนาะมันก็มันก็เป็นแรนดอมนะมันสุ่มอะ <laughs> มันก็ใช่เรื่องของทุกคนนะนะเอออย่าได้เรื่องตัวเองธรรมดาขอบคุณแล้วสวัสดีค่ะ